สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ช่องกิกกี้ทุกคนนะคะ ใครเข้ามารับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามให้กิกกี้ด้วยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตราคาน้องนกที่ร้าน Love Love สัตว์เลี้ยงที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
พ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมคะ เอาไปทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เลยเนาะ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วกลุ่มนี้เท่าไหร่คะ อ๋อนี่หนึ่งพันสองร้อย อ๋ออันนี้
กลุ่มนี้นะคะเป็นเลิฟเบิร์ดไม่มีขอบตาค่ะ ขายตัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วนราคานกหงส์หยกนะคะ นกหงส์หยกตัวละ สองร้อย บาทค่ะ เพื่อนๆต้องสังเกตนะคะว่านกตัวไหนเป็นนกตัวผู้นกตัวเมียค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่อยากจะเอาไปเลี้ยงไว้ไว้ดูเล่นนะคะ ไม่อยากจะให้มีลูกเนี่ยก็ต้องเลือกนกที่เป็นลูกนกลงรังนะคะ ซึ่งการสังเกตนะคะ เพื่อนๆอาจจะสังเกตด้วยตัวเองหรือจะให้พ่อค้านะคะช่วยดูให้ก็ได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้น้องนกเข้าคู่ก็สามารถที่จะเช็คได้นะคะ เพราะว่านกที่ร้านนี้นะคะเขาบอกเลยค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นเลิฟเบิร์ดหรือหงส์หยกนะคะ เป็นนกที่สามารถเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เลยค่ะ ราคา ฟินเจ็ดสีนะคะ
อุ้ย
หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ
ครีมชีสเท่าไหร่คะ ตัวละสองพันเชื่องไหม เป็นเป็นนกเชื่องเหรอคะ พอฟ้าเท่าไหร่คะ คะ ตัวละหนึ่งพันสามร้อยบาท
และวันนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาอัปเดตราคาน้องนกที่ร้าน Love Love สัตว์เลี้ยงซึ่งอยู่ที่จังหวัด ร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้เราพาน้องนกเลิฟเบิร์ดมาขายด้วยนะคะทุกคน ซึ่ง น้องนกเลิฟเบิร์ดนะคะ กลุ่มนี้ก็เคยเป็นลูกของพ่อแม่พันธุ์ซึ่งอยู่ร้านนี้นะคะ กิกกี้ก็ได้มาอุดหนุนพ่อแม่พันธุ์ที่ร้าน Love Love สัตว์เลี้ยงเนี่ยแหละค่ะ ร้านนี้นะคะเขาบอกเลยค่ะมีแต่นกสวยๆนะคะ นกสวยๆแล้วก็สามารถที่จะเอาไปเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ ร้านแห่งนี้นะคะ เปิดทุกวันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะได้น้องนกนะคะเขาบอกเลยค่ะว่ามาเลือกได้ทุกวันค่ะ ร้านปิดประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ ประมาณห้าโมงครึ่งเนี่ยร้านก็จะปิดร้านนะคะ เพื่อที่จะให้ น้องนกได้พักผ่อนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาเช็คราคาน้องนกหลากหลายชนิดที่ร้าน Love Love สัตว์เลี้ยงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ